อะไรเอาเลยฮะ
เป็นโถ
เอาเป็นโถ
นี้มีเมนูอะไรบ้างเนาะ
เฝอหมูอร่อยมากเด็ด
อันนี้เป็นแหนมเนืองนะคะ ซึ่งเป็นทีเด็ดของมาดามอองเลยนะคะ
แต่หน้าเร็วเนาะ
มากเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเฝอนะคะก๋วยเตี๋ยวเฝ
ยำหมูยออร่อยมาก
ก็มีข้าวเกรียบปากหม้อค่ะ
เขาเรียกปากหม้อยวน
ปากหม้อยวนค่ะ
อุ้ย
หมูยออร่อยมากค่ะหมูยอ
เนี่ยหมูยออร่อย
แต่ร้อนในท้องเปล่าเลยนะ
ชีวิตติดรีวิว
พี่จ๊อบพี่จ๊อบ แซ่บมากค่ะ
ต้องแบบว่ากินแล้ว
เยี่ยม ครับ
ต้องอย่างเงี้ยอร่อยมากค่ะแซ่บเวอร์ค่ะ
แล้วไอ้ก๋วยเตี๋ยวเรือไอ้นั่นมันใช่ด้วยเหรอ
อันนี้เฝอ
อันนี้เฝอ
เอาเฝอเหรอ
นี่
จะพูดใหม่ค่ะ นี่คือเฝอนะคะ
อันนี้คือเฝอนะคะ
เฝออันนี้คือจะเป็นอย่างนี้นะคะ
คล้ายๆก๋วยเตี๋ยวอะแต่ว่า
มันจะมีเส้นด้วย
มันก็คือก๋วยเตี๋ยวอะแต่ว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวเวียดนาม
ก๋วยเตี๋ยวเวียดนามน้ำก็จะค่อนข้างรสชาติกลมกล่อม
น้ำซุปหวานอร่อย อันนี้ปากหม้อยวน
ไม่ต้องปรุงเลย
ไม่เขาคงบอกนะแต่กูเห็นตั้งแต่มึงพูดมานะมึงยังไม่ได้ตักกระบักไปทำมึงบอกมึงพูดแบบกลม
กลมกล่อมสิคะเพราะว่ากินตลอดเวลากินที่นี่เป็นร้านประจำ
มันจะมีพวกของโลกเวลามันเม้นเวลาเราเม้นเวลาเม้นกัน มันก็มาผ่านซ้ำไหม
นี่ไง
เฮ้ยเอาไว้นู่นแหละลูก
ชอบกิน
กินเลยกินเลยฉันไม่กินหรอกผักเยอะขนาดนั้น
อืม นี่ไงรีวิว ข้าวมาแล้วข้าวเลย
ขอบคุณครับ
ห่วย นมเละ